สวัสดีตอนแลงพี่น้อง ได้อิหยังกินกันน้อมื้อแลงนี่ อาหารแลงได้หยังกินน้อ ทางนี้สิทอดซี่โครงหมูหมักเรียบร้อยแล้ว หมักใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดีหน่อยหนึ่งกับน้ำมันหอย พอแล้ว แล้วเราก็สิมีเมนูซุปหวายที่เราแกะหว่างตอนแลง พาพี่น้องไปเบิ่ง หวายแกะแล้วแล้วเราก็มาแช่น้ำเกลือ เพราะว่ามันดำ แช่น้ำเกลือมันก็ขาว แล้วก็ขาวขึ้นมาแล้วเราก็ไปเอาใบยานางมาปั่น ต้มใส่ใบยานาง ใส่ปลาร้า สุกแล้วเราก็สิเอาไปตำ ไปซุป เดี๋ยวสิให้คุณแม่ซุปสู่กินมื้อนี้ เราก็สิทอดซี่โครงหมู ได้หยังกินแลงก็มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อพี่น้อง น้ำมันฮ้อนแล้ว ลองมันกันนะ ซี่โครงหมูทอดกระเทียม ตำแจ่วแมงดานำดีบ่นอ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เฮามีซุปเนาะ มีซุปหวาย
ตำดูหลายแก้ว ซุปหวายก็ได้
ซุปหวาย ทอดซี่โครง แล้วก็หมกปลาน้อย ตาไปหาปลามา ว่าแต่ถืกกลิ่นฝนไปหาปลาก็ได้โลด ผู้เพิ่นหากินหมาน หลายเมนูจักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทางนี้แม่ก็อูปลาน้อย เพิ่งสิตั้งไฟบ่ทันได้ฮ้อน ทางนี้หมูก็ใกล้สิสุกแล้ว รอบแรก แต่ละมื้อเดี๋ยวสิกินอิหยัง คิดเมนูบ่ออกเลย มันจะแซ่บเนาะ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง เรียบร้อยถึงสามเมนู หมูทอดกระเทียม อุปาน้อย ซุปหวาย ผู้เฒ่ากินข้าวในบ้านเจ้าของกินอยู่ข้างนอก มันฮ้อน ทางนี้กินข้าวเจ้าติ
แม่น
ทางนั้นกินข้าวเหนียว กินข้าวคนละผ้าติ
ไทย ไทย ไทย
ตาคือบ่กินข้าวเหนียว แข้วบ่ดี ลูกสาวข่อย <laughs> ยุ่ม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 กับคุณแม่
มากินปลาซิวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาซิวกับปลาเข็ง
หมกปลาซิว
เข็งน้อย